เพื่อนๆมีเรื่องเศร้าจะมาเล่าให้ฟัง ไก่ยายหายไปหนึ่งตัว ไม่รู้ว่าอะไรมามาลากเอาไปโอ้ยยายเข้าไปกินข้าวกลับมา พอกลับมาเห็นเขามาอยู่ในเนี้ยเนี่ย เอ๊ยยายก็แปลกๆว่าปกติไก่มันจะอยู่ข้างนอกเนาะ ปกติเนี่ย ปกติเขาก็จะอยู่กันอาบแดดตากแดดอยู่ข้างนอก พอยายมา เอ๊ะทำไมเขาอยู่แต่ใน ในบ้าน ยายก็เลยเดินมาดูตรงนี้ นี่มันตะข่ายหมด แล้วข้างนอกก็ตะข่ายนะ ตะข่ายไปหมดเลยนะ นี่ มาอยู่มาตรงนี้เลยเห็นหญ้ามันก็อย่างเงี้ย แล้วก็เห็น อันนี้ยายมาใส่ อันนี้ประตูของด้านนี้นะ เนี่ย อันนี้ประตูของด้านนี้นะ ยายดึงไป เห็น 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 ตะข่ายตัวนี้ มัน มันไอ้นั่นไปข้างล่าง ข้างในน่ะ เดี๋ยวยายให้ดูก่อน เนี่ยหญ้ามันก็ล้มล้มตรงนี้ นี่ อันนี้มันก็อยู่ไปข้างในเนี่ย มัน ไปข้างในอย่างเงี้ย เออ ยายก็ เฮ้ย ท่าไม่ค่อยดีแล้วว่าอย่างเงี้ย ไก่มันก็ไปอยู่แต่ในข้างในนู้น ยายนับไก่ ตอนแรกนับไก่ก่อน นะไก่ยายมีสิบห้าตัว เออ นับว่าสิบห้าตัวก็โอเค เฉยๆ เนาะ เฉยๆ แล้วก็ เดินสำรวจ เดินสำรวจดูว่ามันมีรูมีอะไรตรงไหนไหม เดินไปทั่ว ไม่มี นู่น ไอ้ฝั่งรั้วนู่น รั้วที่ยายตัด ไอ้นั้นมันไม่มีตะข่ายเนาะ แต่ว่าบางที บางทีเออมันมีรูแบบ ต้นไม้มันหักเนาะ เพราะด้านโน้นรั้ว รั้วไม้ ด้านนี้รั้วเหล็ก ก็โอเค ผ่านไปเป็นชั่วโมง ทำโน่นทำนี่ทำนั่นเสร็จ แฟนยายมา แฟนยายออกมายายก็ถามว่า ได้ทำอะไรแถวแถวนี้ไหม เขาก็บอกว่าไม่ได้ทำ เออ ดูดิมันเป็นอะไร เขาก็โอ้โอโอ้โอก็พากันเอาตัวนี้ไปทำ เอาเหล็กมาวางอีกอย่างดี เห็นไหมเมื่อกี้ ยายก็เลยแกล้งแฟนยาย แกล้งว่า เธอได้นับไก่ไหมมันมีกี่ตัว ที่แท้ตัวเองนับไปแล้ว ได้สิบห้าตัว <laughs> พอมานับจริงๆมันเหลือสิบสี่ มันหายไปตัวหนึ่ง เออ แต่ว่ามันไม่เห็นมีร่องรอยอะไรเลย ไม่เห็นมีเอ่อ เลือดหรือว่ามี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมีอะไร ไม่มีอะไรเลยอ่ะเพื่อนๆ ถ้าถ้าตอนแรกยายไม่เห็นไอ้นี่มันลวดตัวนี้มันเข้าไปอย่างนี้ยายก็ไม่ได้สนใจหรอกเนาะ อืม อืมดูดิ เปิดออกไม่ได้เลยสักอย่างเลยทีนี้ ต้องอยู่ในนั้นเลย เนาะแค่ดูดิ แค่อ้อมอ้อมมาแถวแถวนี้ให้ มันก็ไม่ปลอดภัย กลางวันแสกๆนะ ขนาดแค่ยายเข้าไปกินข้าวนะนะ เข้าไปกินข้าวออกมา เออ ยายก็แปลกว่า เอ๊ะ เขาทำไมไก่เขาไปอยู่แต่ในนู่นนะ แต่จริงก็ถือว่าโชคดี โชคดี โชคร้าย โชคดีนะครับ <laughs> โชคร้าย จริงๆ เอ่อ สุนัขจิ้งจอก เขาจะกัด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  ตาย ตายหมด แล้วเขาก็เอาไปตัวนึงอะไรเนี่ย เอาไปกิน เออ แล้วเขาทำให้มันตาย พังพรก็เหมือนกัน แต่อันนี้โชคดีมากเลย เขากัด เขา คือเขาเอาไปแค่ตัวเดียวนะเพื่อนๆ อืม เขาเอาไปแค่ตัวเดียวก็ถือว่าโชคดีของยายไป โชคร้ายกลายเป็นโชคดี ถ้ากัดตายหมดยายก็ซวยดิ อืม เพิ่งรู้ตัวเองเป็นชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านไปยังไม่รู้เรื่องเลยว่าไก่หายนับแล้วได้สิบห้าตัว อะไร พอเห็น พอเห็นท่าไม่ปกติยายรีบนับไก่ก่อนเลย นับได้สิบห้า นับได้ยังไงวะ อันนี้นับไม่รู้กี่รอบแฟนยายก็นับ <laughs> ได้สิบสี่ โทรไปยืม แฟนยายโทรไปยืมเออ ไอ้นั่นข้างบ้าน เดี๋ยวถอนแรดิทไปฝากก่อน โทรไปยืม เขาเรียกอะไรอะ กรง กรงดักสุนัขจิ้งจอก ข้างบ้านเนาะ เลยจะไปเอา จะไปเอานะยายถอนแรดิทไปฝากเขาหน่อย เอาไว้ก็กินไม่ทัน ไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่มีหรอก คิดว่านะ ข้างนอกมันปลูกยังไม่ได้เนาะ โอ้โหเพื่อนๆเลย เอารถเข็นไปเอากรง โอ้ยดูเพื่อนๆ ยาตั๊กแตน นี่สวยงามอารามมาก อวบๆทั้งนั้นเลย นี่เต็มเลย ทีนี้โน่นๆข้างบนที่ยายขึ้นไปเก็บวันก่อนกลิ้งลงมานะเนาะ ทั้งนั้นเลยนี่ยาตั๊กแตนนี่โอ้ย จะกินยังไงนี่พอขึ้นมาเยอะก็ไม่ ขึ้นมาเยอะก็ไม่ไม่อยากกิน นี่ นี่ เต็มเลย ไปนะยายไปแฟนยายเข็นขึ้นไปแล้ว ข้างบ้านเขารู้ได้ไงเขาเขาบอกว่า เขาเขามีความรู้สึกว่ายายจะเอาแรดิทไปฝากเขาก็ว่าเงี้ย เขาไปจ่ายตลาดวันนี้ก็บอกว่าที่ตลาดมันไม่มีเลยว่าเงี้ย นะคะกรงเดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวตอนเย็นค่อยไปใส่แต่จริงๆมันก็มาตอนกลางวันนะ เนาะ นี่ เขาซื้อไอ้นี่มาให้ยาย ต้นละ ห้าสิบเซนก็ประมาณสิบ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดบาท เจ็ดสองสิบสี่แปดสองเก้า สิบเก้าบาท สิบแปดบาทห้าสิบ สิบแปดบาทห้าสิบต้นหนึ่ง ยายจะเลี้ยงไว้ก่อนดอกไม้เพื่อนๆดอกไม้นี่ จะใส่กระถางไว้ก่อน นี่ขุดมาจากบ้าน ข้างบ้านเขาจะขุดทิ้ง นี่จำได้ไหมที่ที่สวนยายปีก่อนๆ อยู่ในสวนสตรอเบอรี่เต็มเลยปีนี้หายหมด เนาะ นี่ไง มันนี่ ยายว่าจะไปปลูกในสวนไม่ปลูกแล้วก็ปลูกเอาแถวๆนี้แหละไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่าจริงๆมันต้องปลูกตอนนี้ เล็กๆอย่างนี้มันถึงจะรอด แต่อันนี้ดูก่อน ยายจะขุดปลูกแถวๆนี้เลย เอาไว้ในสวนเดี๋ยวเมล็ดมันร่วงมันก็เต็มสวนอีก นะ ปลูกไว้แถวๆนี้ เสร็จแล้วนะคะเอาไว้ตรงนี้แหละ ให้มันออกดอกให้มันร่วงอยู่แถวๆนี้แหละให้มันขึ้นมา แถวๆเนี้ยในสวนผักขึ้นมาก็ ต้องถอนทิ้งเนาะ นี่เห็นไหมอันนี้ก็จากเมล็ดแล้วนี่ ส่วนดอกนี้ว่าจะเลี้ยงไว้ ไม่ได้เลี้ยงแล้วปลูกเลยลงอันนี้ มันจะคล้ายๆดอกนี้แหละแต่ยายบอกเขาว่าอยากได้ดอกแบบนี้ มันดอกเล็กๆมันเต็มมันเป็นพุ่มเป็นพุ่มเนาะอืมแต่อันนี้มันคนละอย่างกันมันไม่เป็นพุ่มนะมันสูงๆเหมือนดอกเบญจมาศนะเพื่อนๆ เนาะเออบ้านเราก็เรียกดอกเบญจมาศนั่นแหละเนาะอันนี้ แต่อันนี้มัน มันคล้ายๆแต่ดอกมันเล็กมันเป็นพุ่มนี่อยากได้แบบนี้มากกว่า อุ้ยอันนี้ก็แน่นเกินนี่ อันนี้ไม่สวยเลยนี่ มันเหลือเลยมาปลูกปลูกไว้ เนาะ มาเพื่อนๆนี่โน่นหกโมง กำลังเปิดคลิปหกโมงเป่งๆเลย ขุดหลุมว่าจะปลูกกำลังจะปลูกแฟนยายโบกมือเรียก บอกมานี่มานี่ก็เลยไปกับเขา ไปเอากรงข้างบ้านนั่นแหละเนาะ ไหนล่ะเมล็ดถั่วยายอยู่ไหนล่ะอ๋อนี่อยู่ในกระเป๋า โน่นทำนี่ก็หมดเวลาไปแล้วหนึ่งวันเห็นไหมหมดแต่ไปดูไก่ หมดแต่ วุ่นวายกับไก่ไก่หาย <laughs> งงงงตอนแรกนับได้สิบห้าตัว ตอนแรกนับได้สิบห้าตัว ไปนับอีกทีเหลือสิบสี่ไม่นับยังไงก็ไม่รู้นับไม่ถึงสิบห้าบ่ใหญ่ อันนี้ก็ขุดขุดทมๆนะคะอันนี้เป็นถั่ว เวียดนาม ต้องใส่ค้างเหมือนกันนะอันนี้ สวยนะลูกสวยนะลูกแม่ยายเขาปลูก ร่องหนึ่งก่อนแล้วก็เข้าไปทำกับข้าวให้พี่เหมือนอีกรอบหนึ่ง หลังจากกินข้าวเสร็จก็ทำนู่นทำนี่ ตอบคอมเมนต์หน่อยออกมาไก่หายแม่ ดูยังไม่ได้อะไรเลยวันนี้หกโมงอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอกมันมืดนานเดี๋ยวค่อยออกมา เอ่อ ปลูกตอนเย็น ทีนี้ก็เอาดินกลบนะคะ จะปลูกแค่สองร่องแล้วก็จะปลูกถั่วไทย ถั่วฝักยาวไทย มันลำบากตรงที่หา หาค้างใส่ให้มันนะนะ ไม่รู้จะไปหาตรงไหน เพื่อนๆหนึ่งทุ่มครึ่ง กินข้าวเสร็จแล้วหนึ่งทุ่มครึ่งเดี๋ยวไป ปลูกถั่วต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไอ้นั่นไป แฟนยายเอาไปแล้วไอ้ อะไรนะกรงกรงไปดัก <laughs> ไปดักสุนัขจิ้งจอกเพื่อน เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะ เดือนหน้าสามทุ่มมืด หนาวโอ้เห็นไหมใส่เสื้อ ให้แฟนยายให้แฟนยายให้อาหารแกะเสร็จก่อน แล้วค่อยไป วันนี้จะปลูกถั่วให้เสร็จ เอาถั่วเวียดนามสองร่อง ถั่วไทยสองร่อง ถั่วฝรั่งเยอรมันสองร่อง หมดเนื้อที่แล้วเด้อนี่ เหลืออีกนิดนึงตรงนั้นเอาไว้ปลูก ปลูกผัก ปลูกผักเคล อันนี้หมดเนื้อที่แล้ว อ่ะเพื่อนๆเสร็จแล้ว ทีนี้เนื้อที่ก็เหลือตรงนี้ ตรงนี้ตรงเดียว <laughs> จะพอไหมนะท่าทางจะไม่พอได้นี่ โอ้โห เพราะว่าโอ้ได้กี่ร่องเนี่ยไอ้ปลูกไอ้พวกผัก กะหล่ำดาวบรอกโคลีอะไรโอ้ไม่พอไม่พอ ต้องได้ตรงนี้แต่พริกยายตรงไหนล่ะทีนี้ไอ้ยะ ตรงนี้ถั่ว เออ ไม่ว่าไม่พอนะเนี่ยได้กี่ร่องเองได้เท่าไหร่ หนึ่งร่องสองโอ้ ตาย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  <laughs> ไปเพื่อนๆแฟนยายรอแล้วไป ไปเอาไป ไปดักไอ้นั่นก่อนดักสุนัขจิ้งจอกก่อน ถ้าขยายมาก็ได้มาถึงตรงนี้แต่ว่าไม่สดไม่สุดถึงนู่นนะ เนาะ <laughs>
Kijk,
ยายอ่ะ
Schokolade, ist gut für Tiere.
<laughs> สุนัขจิ้งจอกนี้เขากินขนมปังทาแยมกับช็อกโกแลตนะคะ เออแล้วมารอลุ้นกัน ขนมปังแยมช็อกโกแลต <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรสงแค่แค่สงสัยนะเพื่อนๆ แต่ว่ายายเดินดูแล้วรอบแล้วมันไม่เห็นมันไม่เห็น อะไรนะ เขาเรียกอะไร มันไม่เห็นขนไม่เห็นอะไรเลยถ้ายายไม่เห็นไอ้ไอ้ตะข่ายนี่มันมันบุบเข้ามายายก็คิดว่านกเหยี่ยวเหยี่ยวมาฉาบเอานะ แต่ว่ามันเห็นตะข่ายน่ะอืม เห็นตะข่ายมันบุบไป แต่จริงๆสุนัขจิ้งจอกเขาก็จะไม่กัดแค่ตัวเดียวนะเขาจะกัดให้มันตายหลายๆตัวเลยเนาะเออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมารอดูกัน เนาะ สองทุ่มแล้วไปตัดหน่อไม้ฝรั่งไปดูหน่อไม้ฝรั่งก่อน หนาวมันไม่ค่อยออกเหมือนกันหน่อไม้ฝรั่งนี่ เนื้อที่เหลืออยู่ตรงนี้แหละยายพยายามเดี๋ยวจะรดน้ำตรงนี้เดี๋ยวจะ พยายามถอนออกแล้วเนี่ย ปลูกก่อนให้ลองปลูกก่อน ได้แค่ไหนแล้วก็มาดูกันตรงนี้ถอนออกหมดเต็ม เต็มลิมิต ไม่มีที่ว่าง <laughs> อ่าเมื่อกี้ข้างบ้านก็สั่งหน่อไม้ฝรั่งนะเอออาทิตย์หน้าคนก็สั่งอีกคนที่เขาเอาไปขายก็บอก มีเท่าไรเอาหมดนะว่าอย่างงี้โอ้ยยายไม่มีหน่อไม้ฝรั่งให้เขา เนาะมันมันตั้งนานแล้วสิบกว่าปีแล้วเนาะมันก็ไม่ค่อยเยอะแล้วเนาะ อากาศมันหนาวด้วยแหละนี่ ร้อนๆมันก็ มันไม่เยอะหรอกแต่ก็ต้องตัดอันไหนที่มันสูงแล้วน่ะ เมื่อวานยายก็ตัดไปไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ หญ้าหญ้าขึ้นเต็มอีกแล้วเลย หญ้าก็ถอนลำบากนะช่วงนี้ จะถอนก็กลัวโดนหน่อไม้ฝรั่ง นี่เพื่อนๆได้น้อยมากเลยวันนี้อากาศมันหนาวด้วยแหละเนาะ แต่ว่าก็นี่โผล่มาเพียบเลยนี่เห็นไหม โผล่มาเพียบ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  นี่ด้านนี้ก็ เห็นไหมเนี่ยตรงนี้นี่ นี่เนาะหญ้าก็ขึ้นตามเต็มอีกแล้ว เนาะ ไปเพื่อนๆแค่นี้แหละ สองทุ่มกว่าแล้ว จะเข้าบ้านพอดีเดินมาดูสลัดดู มาปลูกสลัดเพิ่มอีกตัวทากกินหมด ต้องมาเติมต้องมาเพิ่มอีก สิบแปดต้นเพื่อนๆ ให้ยายเขาปลูกก่อนเด้อแล้วก็จะรดน้ำไว้ สวยนะลูกสวยนะลูก เนี่ยมันพอกินแล้วมันไม่น่าปลูกแล้วเนี่ย <laughs> แต่ว่าก็ ไม่เป็นไร กินอันที่อยู่ใน กินอันที่อยู่ในบ้านผักก่อน อันนี้น่าจะเป็นกรีนโอ๊กนี่ ผักคอสผักอะไรไม่รู้อะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ข้างบ้านเห็นอยู่ซื้อซื้อต้นกล้านี่ ต้นกล้าผักสลัดแบบนี้แหละมา ยายให้ไปทุกปีเลย ต้นกล้าสลัดผักสลัด เขาซื้อมาสามต้น <laughs> ซื้อมาสามต้น ยายไม่เคยซื้อหรอกยายนะ สลัด สวยนะลูกสวยนะลูก เรียบร้อยแล้ว สองทุ่มยี่สิบแล้วเพื่อนๆเอ้ย